ถ้าไม่อยากเจอพวกเราบรรยากาศแบบนี้แก้ปัญหาให้กับพวกเรา วันนี้พวกเราเดินทางมากันไกล เราต้องการที่จะได้รับคำตอบว่าวันนี้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการบังคับถือบังคับใช้อยู่เนี่ย คุณจะแก้ไขเอาเงินมาเพิ่มให้กับเขายังไง ในเมื่อพวกคุณไม่สามารถที่จะกำบังคับใช้กฎหมายได้ อันที่สองที่พวกคุณน่ะ มาทำข้อตกลงกับพวกเราที่เป็นผู้ใช้แรงงานไว้ว่าพวกคุณจะนำวาระในเรื่องของใช้งบประมาณกลางของประเทศมาจ่ายให้กับพวกเราก่อนใช่เปล่า ใช่ไม่ใช่ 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 เพราะวันนี้ เรายังมีถือว่าพวกเราเนี่ยต่อสู้กับนายจ้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปทุกศาลศาลแรงงานศาลเพียงศาลแพ่ง ศาลทุกศาลบอกว่าพวกเรานี่ชนะนายจ้างต้องจ่าย แต่วันนี้รัฐมนตรีนายกกลับทำหูหนวกตาบอดเราไปยื่นที่กระทรวงแรงงานไม่รู้กี่ครั้งเรามาที่นี่ไม่รู้กี่ครั้งแต่สิ่งที่ตอบรับคือพวกคุณไม่แก้ไขปัญหาให้กับพวกเราเลย แล้วก็เอาตำรวจมานี่งงมากเลยเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะ ตำรวจเข้าใจไหมที่มายืนตรงนี้ยืนเพื่ออะไรไม่เข้าใจอ่ะ ผู้หญิงทั้งนั้นเนี่ยคนงานน่ะ มายืนทำอะไรเนี่ย วันนี้เรายื่นคำขาด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายนายเศรษฐาทวีสินต้องออกมาพบพวกเราและมาเจรจากับพวกเราว่าคุณจะเอาเงินสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเนี่ยมาคืนเราได้เมื่อไหร่ และไปตามจับเอากับนายจ้างที่มันโกงลูกจ้างอะ ตามได้ไหมตำรวจเนี่ยเอาไปตามเนี่ยแทนที่จะมาปิดกั้นพวกเราเนี่ยไปตรวจตามตามนายจ้างมาจับพวกเราอะเอานายจ้างมันเข้าคุกได้ไหม มายืนตากแดดอยู่ทำไมไปทำหน้าที่จับผู้ร้ายดิ นายจ้างมันโกงเงินแล้วพวกเราไป ไม่ต้องมาปิดกั้นพวกเราพวกเราเนี่ยมีอารยะมาเราไม่ทำลายใครทั้งสิ้นแต่วันนี้คุณปล่อยให้นายจ้างมาทำลายพวกเราแล้วก็มาปิดกั้นพวกเราอย่างเงี้ยใช้ตำรวจแบบเนี้ย ทำได้แค่นี้ตำรวจประเทศไทยไม่ต้องมีมั้ง โจรผู้ร้ายคดีมีเยอะแยะไม่ทำ เนี่ยมาปิดกั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย พวกเราที่เป็นแรงงานเนี่ย และวันนี้นะคะวันนี้พวกเราบอกแล้วพวกเราไม่ได้ไม่กลับใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว เราจะให้พี่น้องที่เป็นตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นสามบริษัทที่เรามาวันนี้ที่นายจ้างยังไม่จ่ายค่าชดเชย เราไปรัฐบาลเราไปที่ไหนทุกที่มาหมดแล้ว วันนี้เขาจะมาพูดปัญหาของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งย้ำเตือนกับผู้มีอำนาจ ย้ำเตือนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ย้ำเตือนกับนายเศรษฐาทวีสิน คนที่ดูแลบ้านนี้เมืองนี้ เอาใจแต่นายทุน มึงมาเอาใจลูกจ้างบ้าง เดี๋ยวเราพบกับตัวแทนของพี่น้องบอดี้แฟชั่นค่ะ